สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าของรายวันครับ วันนี้ผมได้ไปที่โรงเรียนนั่นเอง โดยผมนะครับได้ให้เพื่อนๆที่โรงเรียนเนี่ยช่วยกันคิดคนละหนึ่งคอนเทนต์นะครับ แต่มีข้อแม้อยู่ว่าคอนเทนต์เนี้ยจะต้องเป็นคอนเทนต์ที่แปลกเท่าที่จะแปลกได้เลยนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นคอนเทนต์ที่แปลกที่สุดใน 3 โลกเลยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่แค่แปลกอย่างเดียวนะครับ มันต้องทำได้จริง แล้วก็ต้องสร้างสรรค์ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็มีอันที่ถูกใจ แล้วก็ list เป็น 3 อันดับแรกเอาไว้แล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกๆท่านหายใจกันครับ โดยการหายใจทุกท่านต้องทำให้โพรงจมูกนั้นเปิดโล่ง แล้วก็สูดอากาศเข้าไปลึกๆเลยครับ จากนั้นก็เก็บออกซิเจนเอาไว้ในปอดนะครับ แล้วก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาครับ เป็นไง ยอดวิวล้านวิวแน่นอนครับ จบคลิป โฟกัสหรือยัง อ่ะ โฟกัสแล้วเนาะ โอเค อ่ะ จะเริ่มแล้วนะ 5 4 3 2 1 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าของรายวันครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกท่านเดินนั่นเองครับ โดยผมเชื่อว่าทุกๆท่านน่าจะอยากเดินเหมือนผมนะครับ อ่ะ มาลองดูกันนะครับ วิธีการฝึกฝนนะครับ ให้ทุกท่านยกขาข้างใดข้างหนึ่งขึ้นมา แล้วทิ้งน้ำหนักลงไปครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยทำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็จะชินเองนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมเห็นไหมนี่ ฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆทรงตัวนะครับ ก็จะเชี่ยวชาญแบบผมนะครับอ่ะจบคลิป อ่ะ ลองพร้อมแล้วเนาะอ่ะ จะเริ่มคลิปแล้วนะครับ 5 4 3 2 1 action สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าของรายวันครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกท่านเปิดประตูห้องกันนะครับ โดยผมเชื่อว่าก็จะต้องมีท่านใดท่านหนึ่งนะครับ ที่เปิดประตูไม่เป็นแน่นอน วันนี้เจ้าของรายวันแสนรู้จะมาสอนให้ทุกท่านเองนะครับอ่ะวิธีการเปิดประตูง่ายๆนะครับ ให้ทุกคนยื่นมือออกมาแบบนี้นะครับ กดคันโยกลง เปิดครับ เป็นไงล่ะครับ ผมนี่ฉลาดที่สุดในโลกครับ นี่ไอเบิร์ตไอน์สไตน์เลย เป็นไงล่ะครับ และนี่ก็คือคอนเทนต์แปลกๆที่ผมได้รวบรวมมานะครับก็มีทั้งคอนเทนต์สอนหายใจ สอนเดิน สอนเปิดประตูห้องน้ำนะครับ ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย